น้องเอ้ยใส่ละบักพริก บักพริกกระเทียมบักเจี๊ยถือใจข่อยคัก ปลาแดกว่านี่ เอาเผ็ดพอก็พอดีพอดี ช่วยหมด ก็ได้มันต้องตำท่านี่ โอ้ยของแท้ ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องกระเทียม โอ้ขึ้นหอดกล้วยเจ้าของเด้ผม ปานว่ามาเลี้ยงงูอันยังก่อน อันเพิ่นเอิ้นหยังเนาะ หมอลำเลี้ยงควายค่ะพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะควาย โอ้ยตั้งมาลำอยู่กลางทง ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำบ่อยๆรสชาติแซ่บดี เอาแต่อันนี้โทรศัพท์ผู้ใดนี่ เอาแต่อันนี้มาบัดนี้มีดอยู่ไส สิบ่ได้เอาแขวกัดตินี่ เอาไปเป็นจังซี่
ซ่อนเด้
เจ้าภาพคะ
ซ่อนเอาซ่อนปาดเอา
โอ้ยเนาะ จะก็ว่าเอานั่นมาย่างหนีหั่นจ้ะ สิให้ข่อยเอาแขวบ่มาเหียนนี่แหม บักแต่ว่าอันนี้ได้อยู่ดิแต่ว่าบักนาวว่าติเดี๋ยว นักดนตรีกับพ่อนักดนตรี อันเจ้าภาพขาขออันมีดมาปาดอันบักเชี่ยกับบักนาวเนี่ยค่ะ บักนาวเฮียงในบันพี่น้อง อันน้องคิงเอียยืมเขียวนี่ล่ะ
อย่ากัดโป้โลด
คิง เอียยืมเขียวนี่ล่ะ
กัดโป้แล้วก็บีบลง
เฮ็ดจังได๋กัดปลาเนี่ยเขียวหาคนกี่แล้วเนาะ พี่น้องก็เฮ็ดโอ้ยเจ้าภาพก็ได้สิเฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้ ว่าจะบ่เอามีดมาบัดนี้แม่
เพิ่นลืมเพิ่นลืม
อุ้ยก็ได้อยู่ตลอด
รอสักครู่เอาบีบบัดนี้
ได้อยู่นะคะเอา
บ่เรามีความสามารถอยู่แล้วเพราะเรามีพื้นฐานการ <laughs>
การเกี่ยวกัด ยายข่อยเอาอาชีพเก่ามาใส่เด้อเขียวกัดนี่พี่น้อง โอ้ยเนาะ ก็บ่คิดบ่ฝันนะว่าสิได้เฮ็ดตำบักหุ่ง เอามันคือจังบ่มีน้ำใช่บัก อันนี้แนวใด โอ้ย น้ำปลาก็บ่ปาดบานนี้
แกะเอาแกะเอา <laughs>
<laughs> โอ้ยหลายอย่ายืมแขวนะกัดได้เยี่ยเนี่ย โอ้ย ปลาแดกก็บ่โอ้ยบ่มีแนวกินบ่ได้กินดอกพี่น้องตำบักหุ่งข่อยมื้อนี้ คิงเอ้ยคิงคือเป็นจังซี่ เออได้อยู่ดอกอันนี้ยังมีอัน ซ่อมให้พ่อได้แก่อยู่ เดี๋ยวเขย่าก่อน ปลาแดกมันจะใส่บุใส่โลด
ปลาแดกทางนี้แซ่บตั่วเอื้อย
ซิมก่อน
ปลาแดกทางหนองบัวลำภูแซ่บตั่ว
ใส่จะใส่หลาย
หนองบัวลำภูเมืองเลย
บ่ต้องใส่ดอกน้ำปลาใส่แต่ปลาแดกพอ ไปบอกเพิ่นมาแกะมาให้
ใส่แหน่มันค่อยนัว จักหน่อย
เอา อี
โว้ย นี่แนวแซ่บขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้เลย
ผงย่าหวาน
<coughs> อิ้ว เดือดสวด
มันคือม่วนแต่ทางพู้น
บ่แม่นเป็นหิ้วพระเอกติ
โอ้ยน้ำลายแตก
โอ้ยมาพี่น้อง
จักสิแซ่บบ่แซ่บเด้อเบิ่งแต่นางเอกตำโลด <chuckles>
มันต้องจังซี่คิง นี่
เคียงตำเลยเด้อ
การตำบักหุ่ง ของแท้บ่ที่ดาบ่ต้องใส่ซ้อน
ซิมๆๆ
เซียนบ่ตำบักหุ่งข่อย ซิม
ป๊าด แซ่บบ่
ปลาแดกคือเข้มแต่เก่ง
<chuckles> ละเอียดเฮ็ดไปเนาะอุ๊ย
เอาน้ำใส่ มันก็แห้งอยู่เลย
บ่เอาเส้นตืมอย่าเอาน้ำใส่เดะมันสิเจ็บท้องเออ
ว่า
ข้าวปุ้นเด้
บ่เอาน้ำใส่
<chuckles>
ปลาแดกเข้ม
เดี๋ยวฉันก็เฮ็ดไปทั่วเนาะ
น้ำตาลก็บ่มีตัดบัดนี้ เอาต้องเอาน้ำใส่ตัว กินได้ค่ะกินได้พี่น้องกินได้ กินน้ำยาได้แล้วล่ะคิง
โอ๊ยเป็นจั่งใดน้อแฮ่งสิได้ไปงานต่อ
ก็ดีแล้วบัด
เอาตักใส่จานมา
ข้าวปุ้นใช่บ่เฮาตำซั่วเนาะ มันอยากตำซั่ว มันจะลดความเค็ม เช้ามาอยากตำซั่วค่ะพี่น้อง กินได้บัด ขาดความสุข ฝีมือธิดาพรกับพี่น้อง เนาะใส่เบิดหน่วย อีกจักหน่อยหนึ่งเด้อเพิ่มความนัว ปลาแดกมันมีแต่เค็มเนาะ
บ่น้ำปลาตัดให้มันนัว
สู่ปลาแดกหมาตำมีเงี้ยนข่อยบ่ได้ตัวนี้ <laughs> ปลาแดกหมาตำบ่ต้องใส่หยังก็แซ่บค่ะหมาตำก็ยังแซ่บเลยพี่น้องเอา โอ้ยกว้างสางเลยเด้อ บ่กล้ากว้างอย่างนั้น
บ่อยากคั่วเราสิติดหน้า <chuckles>
เอาเท่านี้ล่ะ
เออมากินนำกันครับพี่น้องบัดนี้
กินน้ำกันค่ะ
ตักใส่จาน อันแม่เอื้อยทัพพีใหญ่แหม
ใส่
ป๊าดตำบักหุ่งนางฟ้าธิดาพร
ตำหุ่งกินบ่ได้เด้อพี่น้อง